สามีโดนอุ้มฆ่า โดยชู้ของภรรยา คดีพรที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้ พรจะได้รับมรดกหรือไม่ แล้วประกันของสามี พรจะยังมีสิทธิ์ได้รับอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับ ทนายพรรคเม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law ก็เป็นข่าวที่เรียกได้ว่า ฮอตสุดๆของสัปดาห์นี้เลย เป็นข่าวของคุณชื่อเล่นเนาะใช้ชื่อเล่นไม่เป็นไรชื่อจริงไม่ต้องจำหรอก แต่ชื่อเล่นนี่ดังไปทั่วประเทศแล้ว เพลงพรจ๋าพรย้อนกลับมาอีกครั้ง คุณพร เป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายกับคุณใหม่ ทีนี้คุณใหม่โดนคุณกิตซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นชู้แล้วกัน พอแสดงตัวต่อหน้าผู้อื่น ดังสามีภรรยานะในแชทผัวจ๋าเมียจ๋าเรียกว่าเป็นชู้ คุณอิดคุณกิตอุ้มฆ่า สามีที่จดทะเบียนสมรสของคุณพรก็คือคุณใหม่ ทีนี้เรื่องมันอลวนอลเวงวุ่นวายไปหมด ตัวละครมันเพิ่มขึ้นมาเยอะ โดยเฉพาะไอ้สิ่งที่ประเทศไทยจับตามองกันก็คือ ชู้ของพรเนี่ย แม่งมีกี่คนวะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ มันมีทั้งคุณอะไรมีตัวละครมันเยอะ คุณ เอ คุณ เอ็ม อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด แต่เรื่องของเรื่องคือพรมีชู้หลายคน และชู้หนึ่งในนั้นเนี่ยฆ่าสามีที่จดทะเบียนสมรสกับตัวคุณพร ทีนี้ชาวบ้านเขาก็มองว่า หญิงผู้นี้เป็นหญิงชั่ว มักมากในในกามทางเพศเนาะก็คือมีหลายชาย และไอการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันส่งผลกระทบให้สามีของตัวเองถูกฆ่า ถูกฆ่าเพราะชู้ แล้วอย่างนี้พรยังควรจะได้ มรดกจากคุณใหม่สามีอยู่หรือไม่ แล้วในส่วนประกันชีวิตที่สามีทำไว้ให้คุณพรกับคุณแม่จำนวนล้านสองแสนบาทเนี่ย ซึ่งคุณพรก็เพิ่งทราบประมาณเดือนหนึ่งก่อนเกิดเหตุ เออ เรื่องนี้มันมีดีเทลค่อนข้างเยอะสายสืบโซเชียลก็เยอะ พอผู้ใหญ่เยอะมีคนติดตามเยอะมันก็ไปจับลึกมีคนช่วยจับผิดดูจุดเล็กจุดน้อยเต็มไปหมด แล้วก็ ผมฟังฟังดูมันก็มี กลิ่นแปลกๆจริงๆการกระทำคุณพร อาจจะเป็นการกระทำที่เห็นผล ถึงการตายของสามีหรือไม่อันนี้ผมไม่ใส่ความกัน ให้ ให้คุณพรไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ กันเอง อันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ทำการบ้านอยู่แหละ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่มั่นใจเขาก็ไม่ฟ้องเขาก็ไม่จับ กลับกัน ผู้ที่ช่วยเหลือคุณกิต มีอยู่สี่คนที่นั่งรถไปด้วยวันนั้น ศาลไม่ให้ประกันตัวตำรวจ คัดค้านการประกันตัว เชื่อว่ายังไงก็มีส่วนรู้เห็น อันนั้นเดี๋ยวไปพูดกันอีกทีวันนี้ผมทนายพรรค เม่นบางผึ้ง อาชีพหลักเป็นทนายคดีครอบครัว ผมเนี่ยทำทนายคดีครอบครัวเป็นหลัก ง่ายๆก็ทะเลาะกันผัวเมียฟ้องหย่าฟ้องชู้แย่งลูกกันประมาณนี้วนอยู่ อ่ะแล้วก็จัดการมรดกเป็นหนึ่งงานที่เรียกได้ว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะ ไม่ยุ่งยากนะเอาจริงๆ ถ้าเกิดไม่มีผู้คัดค้านเป็นงานที่ไม่ได้ยุ่งยากมาก ทีนี้ มาดูกันว่า มรดกเนี่ย เบื้องต้นแล้วใคร เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับบ้าง นะ มรดกเบื้องต้นแล้วเขาจะได้รับเป็นชั้นชั้น ไม่เท่ากัน ถ้าชั้นที่หนึ่ง ก็คือทายาทคือบุตร ลูกชายลูกสาว พอดีบ้านนี้ไม่มีลูกก็เลยไม่มีชั้นนี้ ชั้นที่สอง ก็คือคุณพ่อคุณแม่อ่ะคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่เพราะฉะนั้น ผู้จะได้รับมรดกมีชั้นก่อนหน้านี้แล้ว ชั้นล่างๆถัดไปจะไม่ได้เลยนะมรดก เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่คุณพ่อคุณแม่ เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ทีนี้ก็จะลามไปพี่น้องแล้วอ่ะแต่วันนี้คุณพ่อคุณแม่อยู่ เรื่องมรดก ถามว่า คุณพรจะได้ไหมในฐานะภรรยาแล้ว เบื้องต้นเนี่ยภรรยาจะได้ค่อนข้างเยอะ เพราะสันนิษฐานของกฎหมายจะสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างทำมาหากินร่วมกันเนี่ยแต่งงานกันมาสิบเจ็ดปีใช่ไหมคู่เนี้ย ก็คือครึ่งหนึ่ง เป็นของภรรยา พูดง่ายๆสินสมรสครึ่งหนึ่งถ้าไม่มีนำสืบว่า เฮ้ยชิ้นนี้ไม่ใช่ชิ้นนี้ไม่ใช่ กฎหมายสันนิษฐานเลยว่าครึ่งหนึ่งเป็นของภรรยา เพราะฉะนั้นภรรยาจะได้ทรัพย์สินของสามีผู้ตายครึ่งหนึ่งเลย ในฐานะสินสมรส ส่วนในฐานะทายาทภรรยาจะเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในทายาทด้วย เพราะฉะนั้นกรณี กรณีนี้สมมุติคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ก็คือทายาทมีสองคน รวมคุณพรด้วยก็เป็นสามคนอ่ะเดี๋ยวจะคิดเลขง่ายๆให้ฟัง ครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของคุณพร ส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทายาทแบ่งกัน ห้าสิบ หารสาม สิบหกจุดหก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 เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคุณพรจะได้ ห้าสิบ บวกกับอีก สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบหกจุดหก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 เปอร์เซ็นต์ นั่นเองตามกฎหมาย ทีนี้เนื่องจากเอาจริงๆก็เรื่องชาวบ้านเนาะแต่ว่าพอเราเห็นคนกระทำตัวไม่ดีพูดง่ายๆว่าหญิงหญิงเลวไอ้เรื่องชู้เนี่ยยังไม่ต้องพูดถึงเขาวางแผนฆ่าสามีตัวเองหรือเปล่านะเอาแค่มีชู้ซับชู้ซ้อนครบสามครบสี่ในเวลาเดียวกันเนี่ยโอ้โหสามีคุณก็ใจเย็นเกินเออเก็บเอาไว้เนาะมีครั้งเดียวก็หย่าได้แล้วชู้อ่ะแต่ก็อย่างว่าว่าคุณพรเนี่ยก็คงมีดีไม่น้อยผู้ชายมาติดติดพันเยอะแยะเลยแหละเออแต่ก็เห็นมีให้สัมภาษณ์ทีหลังนะว่าจริงๆเขาก็เป็นฝ่ายจีบด้วยตัวชู้อันนี้ไม่รู้เรื่องส่วนตัวเอาเป็นว่าคนเราพอเห็นคนทำตัวไม่ดีมักมากในกามก็เห็นเป็นโจรเป็นผู้ร้ายเป็นนางอิจฉาในตัวละครตัวร้ายในละครนั่นแหละเออมันเหมือนมันเหมือนตัวร้ายในละครคนก็เลยรู้สึกว่าคนเนี้ยไม่เหมาะสมที่จะได้รับอะไรจากคุณใหม่สามีที่แสนดีที่อภัยให้เธอมาตลอดเอาเสียเลยทีนี้วันนี้ผมจะพามาดูข้อกฎหมายเกี่ยวกับการไม่ได้รับมรดกของทายาทอ่ะหนึ่งนะแล้วเรื่องที่สองจะเป็นเรื่องประกันชีวิตอันนั้นแยกกันประกันชีวิตไม่ใช่มรดกนะเดี๋ยวผมมาคุยให้ละเอียดอีกทีเบื้องต้นเราจะมาคุยกันเรื่องการไม่ได้รับมรดกของทายาทอย่างที่ผมบอกในเมื่อคุณใหม่โทษครับคุณพรเป็นทายาทของคุณใหม่เป็นภรรยาเนาะย่อมต้องได้รับมรดกตามกฎหมายแต่การที่จะให้คนที่เป็นทายาทเราสมมุติผมไม่มีเมียมีลูกเนาะเพราะฉะนั้นผมก็จะมีแต่คุณพ่อคุณแม่ แต่สมมุตินะไม่ใช่เรื่องจริงสมมุติผม ผมทะเลาะกับคุณพ่อผมเกลียดคุณพ่อ ผมไม่อยากให้พ่อได้ มรดกผม มันมีวิธี การ ตัดทายาทไม่ให้ได้รับมรดก ทำได้ หลักๆแล้วมีสองวิธีวิธีหนึ่งโดยการทำพินัยกรรมเขียนในพินัยกรรมไว้เลยไอ้เย็ดแม่กูเกลียดคนนี้คนนี้กูขอตัดมรดกไม่ให้ได้รับไม่ให้มีส่วนในมรดกของกู นี่คือวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองก็สามารถไปแจ้งนายทะเบียน ที่เขตที่อำเภอได้ นะว่าต้องการตัดทายาท เอาเป็นว่า ยังไงผมเห็นด้วยนะเรื่องการทำพินัยกรรม ก็ทำไว้ดีกว่า เออมันเราไม่รู้อนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เราในขณะนี้ เรารู้สึกอย่างนี้เราคิดว่าลูกคนนี้ควรจะได้ส่วนนี้คนนี้ควรจะได้ส่วนนี้ เอาปัจจุบันเนี้ยผมแนะนำว่าให้ทำไว้ดีกว่าถ้ามาที่สำนักงานผมก็คิดแค่ สามพัน ค่าทำหนังสือให้แล้วก็เก็บพินัยกรรมไว้ที่สำนักงานนี่แหละ ถึงเวลาถ้าตายถ้าอะไรก็เดี๋ยวผมจะเปิดพินัยกรรมให้ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าเดินทางค่าอะไรอีกที แต่เบื้องต้นทำพินัยกรรมคิดแค่ สามพัน อันนี้ขายของ ก็มันก็มีบางคนนะเปลี่ยนใจบ่อยวิ่งมาแก้วิ่งมาเปลี่ยนพินัยกรรมเพราะพินัยกรรมเนี่ยเขาถือฉบับล่าสุด เป็นหลัก ดูล่าสุดไม่ดูย้อนหลังทำใหม่แล้วของเก่าก็โละทิ้งไปประมาณนั้น วิธีตัดอันนี้มันต้องเป็นกรณีที่ คุณใหม่ยังมีชีวิตอยู่เจ้ามรดกต้องมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นเคสนี้ตัดไปคุณใหม่รัก รักคุณพรชิบหายเลยรักจนเกินไปรักจนชาวบ้านบอกเลยว่าคุณพร ไม่เหมาะสมกับความรักของคุณใหม่หรือเปล่า <coughs> ทีนี้มาดูกัน ตายไปแล้ว มันมีข้อกฎหมาย ที่ เขียนไว้เกี่ยวกับการ กำจัดทายาทไม่ให้ได้รับมรดกอยู่ พูดง่ายๆว่า มีข้อกฎหมายเขียนไว้เลยว่าทายาทที่ประพฤติตนเช่นนั้น ไม่สมควรได้รับมรดก มีสอง ข้อกฎหมายมีสองลักษณะ คือ หนึ่ง เป็นผู้ยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดก ตามข้อกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่ หกศูนย์ห้า ทายาทคนใดยักย้ายปิดบังทรัพย์มรดกเท่าส่วนที่ตนจะได้หรือมากกว่านั้นโดยฉ้อฉลหรือรู้อยู่ว่าตนทำให้เสื่อมประโยชน์ของทายาทคนอื่นทายาทนั้นต้องถูกกำจัดมิให้ได้มรดกเลยแต่ถ้าได้ยักย้ายในส่วนที่น้อยกว่าส่วนที่ตนจะได้ ก็ต้องถูกกำจัดมิให้ได้มรดกเฉพาะส่วนที่ยักย้ายหรือปิดบังไว้นั้น มาตรานี้ไม่ใช้กับผู้รับพินัยกรรม ถ้ามีพินัยกรรมแล้วกฎหมายเกี่ยวกับมรดกกฎหมายเกี่ยวกับทายาทไม่ต้องสนใจ แล้วแต่ ประสงค์ของเจ้ามรดกถ้ามีพินัยกรรม นะประเภทแรกก็คือทายาทซุกมรดกนั่นเอง สมมุติว่าคุณใหม่ มีที่ดิน อยู่หนึ่งไร่ แต่คุณพรไม่บอก คุณพ่อคุณแม่คุณใหม่ อ่ะอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นผู้มีพฤติกรรมสมควรถูกกำจัดไม่ให้ได้รับมรดก เพราะฉะนั้นที่ดินหนึ่งแปลงนี้คุณพรถ้าปิดบังเอาไว้แล้วไปตรวจเจอทีหลัง โดนตัดออกจากที่ดินกองนี้ทั้งหมด <coughs> ประเภทที่สองเป็นผู้มีพฤติกรรมไม่สมควร แก่ การเป็นผู้ได้รับมรดก ข้อกฎหมายกำหนดไว้ในมาตราหนึ่งหกศูนย์หก บุคคลดังต่อไปนี้ต้องถูกกำจัดมิให้ได้รับมรดกในฐานเป็นผู้ไม่สมควร มีห้าข้อข้อหนึ่งโดนพิพากษา ว่ามีเจตนากระทำพยายามกระทำ หรือ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตาย ของผู้จัดการมรดก เพราะฉะนั้น ข้อนี้ถ้าคุณพรโดนศาลพิพากษาว่า เป็นตัวการเป็นผู้ใช้ เป็น ผู้ มองเห็นถึงผล อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ดีอีกทีเดี๋ยวควรจะลงลึกเลยเรื่องนี้ควรจะแยกคลิปเลยเดี๋ยวเรื่องวันนี้เรามาคุยกันเรื่องมรดกก่อน นะสรุปว่าถ้าคุณพรเกี่ยวข้องกับการทำให้เจ้ามรดกตายโดนศาลพิพากษา โดนตัดออกจากกองมรดกแน่นอนข้อหนึ่งข้อสอง ไปฟ้อง เจ้ามรดก โทษที่มีความผิดถึงประหารชีวิต และโดนพิพากษาสูงสุดแล้วว่ายกฟ้อง เป็นเรื่องที่ มีความผิดฐานฟ้องเท็จหรือทำพยานเท็จเหล่านี้ไม่ควร ก็ไปฟ้องเขาเนี่ยแล้วคุณน่ะไปไปยื่นฟ้องเขาอ่ะ ในโทษฐานเนรคุณก็ไม่ควรจะได้รับมรดก สาม รู้อยู่แล้วว่าเจ้ามรดกโดนฆ่าโดยเจตนาแล้วไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีถึงที่สุด อ่ะพูดง่ายๆว่า รู้ว่าโดนฆ่าแต่ไม่ไม่ทำอะไรเลย เออ อันนี้ก็ถือว่า เจตนา อ่า <coughs> กฎหมายก็มองว่ามีเจตนา เขาเรียกว่าเนรคุณ เขาเรียกว่าไม่ไม่ดูแล เขาโดนฆ่าทำไม ไม่ไปติดตามคดี ไม่ไปฟ้อง ไม่ไปอะไรเลย อ่า ข้อที่สี่ ช่อฉนหรือขู่ให้เจ้ามรดกทำพินัยกรรม หรือโอนทรัพย์สินให้ อ่า อันนี้ก็ง่ายนิดเดียว เพราะมันก็เป็นเรื่องของ การ ช่อฉน การขู่เข็น ผู้ข้อที่ห้า ปลอมทำลาย ปิดบังพินัยกรรม บางส่วนหรือทั้งหมด คนที่ไป ปลอมไปทำลายหรือปิดบังพินัยกรรม ไม่ได้รับมรดกทั้งหมด นี่คือห้าข้อที่กฎหมาย เขียนไว้เลยว่าผู้ที่กระทำสิ่งเหล่านี้ ไม่สมควรได้มรดกต้องถูกกำจัด เพราะฉะนั้นถ้าคุณพร จะมีโซมีส่วนเกี่ยวด้วยก็จะเป็นข้อหนึ่ง มีส่วนในการทำให้ ผู้ เป็นเจ้ามรดกถึงแก่ความตาย นะ ก็คือมีความพยายามทำให้ตาย ต้องขนาดนั้นเลยนะถึงจะไม่ได้มรดกไม่งั้นก็ได้ตามปกติ ส่วน มันจะมีส่วนประกันใช่ไหมเออ เดี๋ยวเราเราจะมาคุยเรื่องเรื่องชู้ก่อน เอาเรื่องประกันแล้วกัน เรื่องประกัน เรื่องประกันเนี่ยมันไม่ใช่มรดกนะ คนเราเข้าใจผิดว่าประกันเป็นมรดกประกันเนี่ยเขาทำก่อนตาย มันไม่ใช่เรื่องมรดกเพราะฉะนั้นสิทธิ์ของผู้ได้รับประกันเนี่ยมันได้ หลังจากผู้ตายตายเฉยแค่นั้นเองแต่ว่าไม่ใช่มรดกไม่อยู่ในกองมรดก ส่วนจะได้หรือไม่ ถ้าคุณพรเป็นคนฆ่าเองหรือมีส่วน ในการวางแผนฆ่า ย่อมไม่ได้แน่นอน มันก็เหมือนฆ่าตัวตายถ้าตายธรรมชาติอะมันได้อยู่แล้วแต่ตายด้วยการฆาตกรรมจะฆ่าตัวตาย ฆ่าเพื่อเอาประกันเนี่ยจะตายเพื่อเอาประกันเนี่ยฆ่าตัวตายไม่ได้นะ หรือว่า มีคนวางแผนฆ่าก็ย่อมไม่ได้รับประกันก้อนนั้น อ่ะอันนั้นเป็นเรื่องประกัน ทีนี้มาดูกันพฤติกรรมคุณพร เบื้องต้นที่เห็นชัดและยอมรับกันแล้วก็คือพฤติกรรมเรื่องการมีชู้มีชายมากมากหลายตา วิ่งเข้าวิ่งออกบ้านเป็นว่าเล่นเลยเออ ก็ก็ไม่ไปตามโรงแรมด้วยนะ ลากมาบ้านด้วยนะ เออก็ ก็ไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรอายุก็เริ่มไม่น้อยแล้ว <coughs> ก็ดีอย่างยังไม่มีลูก ไม่งั้นสงสาร สงสารลูกชิบหาย ถ้า ถ้าคุณแม่ทำตัวอย่างนี้ที่บ้านเนาะ เหมือนอะไรวะ เอ็น ที อาร์ หรือเปล่าเขาเรียก ผมไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ได้ยินมา เฮ้ย ทนายน่าจะรู้เยอะ ไม่จริง ไม่จริง ไม่รู้สับแสงพวกนี้เท่าไหร่หรอก แต่ดู <laughs> โอเค เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเรื่องชู้เนี่ย จะเอาผิดกันได้ มันก็เป็นเรื่องการฟ้องชู้ สามารถฟ้องชู้หรือตัวผู้ที่มีชู้ได้ สมมุติเราเป็นสามีภรรยาเรามีชู้ เราก็สามารถดำเนินคดีกับภรรยากับชู้เราได้ เรียกเป็นค่าสินไหมทดแทน เรื่องชู้เป็นเรื่องแพ่ง เป็นเรื่องเงินค่าเสียหายเท่านั้นแหละ ไม่ได้มีในส่วนของความผิดอาญาอะไร ปัญหาคือชู้เนี่ย สิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน ชู้เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของคุณใหม่ เมื่อคุณใหม่ตายลง สถานะการสมรสมันก็ย่อมสิ้นสุดลงตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นเรื่องชู้เนี่ยไม่มีผลอะไรเลยกับทางคดีนี้ มันเป็นเพียงแค่พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่สมควร ที่สมควรจะโดนชาวบ้านประจานด่านะ มันแค่พฤติกรรมไม่เหมาะสม แต่เรื่องทางคดีแล้วทำอะไรไม่ได้ ครอบครัวก็ฟ้องแทนไม่ได้ สิทธิ์มันหมดลงไปแล้ว มันก็จะเหลือว่าเมื่อเป็นชู้แล้วยังมีสิทธิ์ได้รับมรดกอยู่หรอ ก็เขาไม่ได้หย่าดิ เออ ปกติถ้าเป็นชู้มีหญิงชู้มีชายชู้ก็ ก็เป็นเหตุพอฟ้องหย่าแล้ว ปัญหาคือคุณใหม่ก็รักคุณพรมากๆ ไม่เคยดำเนินคดี ไม่เคยกระต่ายตื่นตูม ไม่เคยไปแพร่งพรายให้เพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านฟังว่าเมียกูมีชู้ กูรักกูไม่อยากให้พรต้องเสื่อมเสียเกียรติเสื่อมเสียชื่อเสียง ไม่อยากก็ยังอยากให้รักษาสถานะในการเป็นครอบครัวอย่างนี้ต่อไป ทั้งที่ไม่มีลูกนะ ก็แปลว่าเขารักในตัวคุณพรจริงๆ เอาเป็นว่าวันนี้ผมมาสรุปเรื่องกองมรดกคุณใหม่กับเรื่องประกันของคุณใหม่ให้ได้ฟังกัน ปัญหามันอยู่แค่ว่าคุณพรเป็นผู้ที่ใช้คุณกิตหรือว่าการใช้เนี่ยบางทีไม่ต้องบอกก็ได้ว่าให้เขาไปฆ่า แต่เป็นการสร้างสถานการณ์แล้วเล็งเห็นผล ก็อาจเป็นไปได้ เช่นเราปล่อยหมา เรารู้แหละถ้าเราปล่อยหมาไป หมาอาจจะไปกัดคนคนนี้ เช่นเดียวกัน พฤติกรรมคุณพรก็มีเรื่องให้ต้องตั้งคำถามหลายอย่าง เพราะคุณพรได้ประโยชน์จากการตายของคุณใหม่ทั้งขึ้นทั้งล่อง หนึ่งเลย ก็ได้เลิกกับผัวคนนี้สักทีเบื่อขี้หน้าและอยู่กันมาสิบเจ็ดปี สอง เรื่องเงิน ไหนจะมรดก ไหนจะเงินประกันที่คุณพรก็เพิ่งรู้ว่ามีก้อนนี้อยู่ก่อนตายเพียงประมาณเดือนเดียวเท่านั้น น่าสงสัยจริงๆ คือคิดว่าชาวบ้านก็ก็คิดเหมือนกัน แต่ผมก็มองว่าตำรวจอาจจะยังมีหลักฐานไม่เพียงพอ ไอการกระทำเพื่อหวังผลเนี่ย การที่คุณพรบอกคุณกิตว่าพรท้องนะ ต้องการบีบอะไรไปปลุกพลังอะไรบางอย่างในหัวคุณกิตหรือเปล่า ให้คุณกิตกระทำการ ดังต่อไปนี้ ดังนี้ โอเค ก็คดีนี้ก็น่าติดตาม ยิ่งมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมา ผม ผมก็พยายามตามเนาะ เออ มันก็ บอกนะตรงส่วนตัวผมนะ เอานี้ผม ผมไม่ได้พูดในฐานะทนายหรือว่าผู้ใช้กฎหมายอะไร พูดในฐานะประชาชนคนหนึ่ง เอาเป็นว่าสัญชาตญาณผมอะมันบอกว่าคุณพรต้องทำไปโดยคิดถึงผลไม่มากก็น้อย อันนี้ส่วนตัวนะ ผิดก็ขออภัย แต่ว่าเป็นแค่ทฤษฎี เป็นแค่สัญชาตญาณ ผม ผมดูจากพฤติกรรมการพูดลักษณะท่าทาง และ และตัวเขาด้วย ตัวผู้หญิงคนนี้มันมีลักษณะ พูดไม่ถูก พูดไม่ถูก เอาเป็นว่าภาพรวมมันออกมาอย่างนี้ ส่วนคุณใหม่จะได้รับความยุติธรรมแค่ไหน อันนี้ก็ต้องฝากตำรวจดำเนินการต่อไป พอมันเป็นคดีใหญ่แล้วเนี่ย ผู้คนประชาชนติดตามคดีนี้กันเยอะ มันจึงเป็น เขาเรียกว่าไง เป็นคดีที่ควรจะกู้หน้าให้ตำรวจ เพราะหลังๆมาตำรวจก็พฤติกรรมอย่างที่เราเห็นกันเนาะ มีแต่ชื่อเสีย ตัดจนนิ้วเป็นโดโดเรมอนกันหมดแล้ว อืม มีเรื่องเยอะ ตำรวจเนี่ยเรื่องเยอะ ทุกวันนี้ก็ยังมี ผมไม่อยากพูดมากไป ก็ ก็คนเหมือนกัน คนเราถ้าเกิดมันมีโอกาส มันมีอำนาจ มันก็โกงทั้งนั้นแหละ ผม ผมมองด้วยสัน สันดาน คนเรานะ <coughs> คนดีถ้าเกิดมาอยู่ในที่ที่สังคมมันเป็นอย่างนั้น ผมเป็นตำรวจน้ำดี ผมเข้าสน.ไป เจ้านายผมเรียกรับเงินเว้ย ลูกน้องผมขนาดตำรวจจราจรไม่ยังไปเรียกรับเงินตามถนนเลยเว้ย คนเราอ่ะมันมันจะแข็งได้แค่ไหนวะ แล้วมันมันก็โดนล่อเนี่ยก็ก็เห็นอยู่ว่าอำนาจในตำแหน่งนั้นๆเนี่ยมันสามารถหาเงินจากประชาชนได้ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิด อีกเรื่องหนึ่ง สำหรับวันนี้สรุปเรื่อง ตัวมรดกเนาะเออ ว่าไอ้การตัดจากกองมรดกมันทำอย่างไรแล้วก็ มีใครบ้างที่สามารถโดนกำจัดสิทธิ์ในการรับมรดกได้ วันนี้สองเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ แวะมาคอมเมนต์กันได้ ก็ขออภัยนะถ้าตอบช้า หลังๆนี้ผมก็จะรวบรวมมาตอบให้สัปดาห์ละสองครั้งโดยประมาณ ก็ถ้าเกิดมันช้าสามวันห้าวันก็ขออภัยด้วย แต่จะตอบให้ทุกคำถามอย่างแน่นอนทิ้งไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ